โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อยู่ช่องเคนนะเช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยค่ะ อยู่ในซีรีส์ Minecraft แพทปะทะซอมบี้กันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีซอมบี้อะไรเกิดนะ เริ่มต้นมาก็ยังไม่มีอะไรเกิดนะ ซึ่งอันนี้นะขอบอกไว้ก่อนว่า อันนี้ไม่ใช่ Minecraft Plants ปะทะ zombie ที่เราเคยทำไว้แต่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คนละซีซั่นกัน ซึ่งเดี๋ยวเรามาเอาชีวิตรอดกันดีกว่าว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ ปรับมุมกล้องแป๊บ โอเค เริ่มมาก็อย่างที่เห็นนะ แล้วก็เกิดมาที่ไหนสักแห่งสักที่หนึ่ง อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดที่ไหน เริ่มแรกมาเดี๋ยวเรามาตัดไม้เลย ตัดไม้ไปนะก็นึกถึงที่เราเคยเล่นมาก่อนนะ เมื่อหนึ่งปีที่แล้วอะ่ะเราเล่น Minecraft Plants ปะทะ zombie อ่ะ คือเล่นมามาปีกว่าแล้ว ก็ถามว่าสนุกไหมนะก็แบบสนุกมากเลย ก็อยากกลับมาเล่นมากแต่เจ้าของ mod ยังไม่อัปเดตสักทีแล้วก็เลยย้ายมาเล่นอีก mod หนึ่งนะ แต่อันนี้คือไม่ใช่แบบว่าต่อกับซีรีส์ที่นะเคยทำมาแล้วนะในซีซั่นสองและซีซั่นหนึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้นะ ในคลิปของนั้นอะเมื่อหนึ่งปีก่อนก็สามารถไปดูได้นะ แต่ของซีซั่นสองอันนี้น่าจะประมาณน่ายังไม่ถึงปีมั้งอันนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไปหาดูได้ แต่ตอนนี้คือนักเกิด แถว biome savanna ใช่ไหมเห็นเขาพูดกันบอกว่ามันเป็น biome savanna อันนี้นะก็เล่น Minecraft มานานแล้วประมาณหนึ่งปีกว่าแล้ว แต่นะก็ยังไม่ค่อยรู้จักอะไรมากสักเท่าไหร่ก็แบบไม่ได้ตามข่าว ก็คือแบบว่า จากที่นะเคยเล่นมาก็เคยเล่นมานานแล้วล่ะ เล่นมาตั้งแต่ Minecraft เอ่อให้ให้เรียกเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้าไม่ใช่หนึ่งจุดสิบห้าประมาณนั้นอะหลังจากนั้นคือนะก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะพอกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งคืองงมาก ถ้าใครแบบว่าติดตามนะมาตั้งแต่นะทำคลิปแรกๆนะ ก็น่าจะรู้นะว่าเราเล่น Minecraft แล้วนะคือเราเป็นยังไง เริ่มมาคือแบบว่า โอ้โห งงไม่ไหว คืองงมาก ว่าเออพอยังจำได้แต่พอเล่นจริงคือแบบง่อยมาก หนีพวกแบบว่าซอมบี้ creeper skeleton แทบไม่ได้อะคือตายเอาตายเอา โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ตอนนี้นะก็ขุดหินให้ได้สักเยอะๆหน่อย เพื่อจะได้มันเราจะไม่ต้องมาขุดเยอะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เอ๊ะ อะไรม่วงๆอ่ะ ทุกคนเห็นปะอะไรอ่ะ ฮะ เอ๊ะ skeleton เหรอทำไมเจอตั้งแต่แรกเลย เออ อันนี้ไม่เข้าใจทำไมเจอตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยหรือเมื่อกี้มาออกมาจากถ้ำหรือเปล่า โอเค จากที่นะครับได้ตอนนี้นั้นยังแค่ตกคราฟแต่ครับขวานก่อน ที่ขุดแล้วก็ดาบ คราฟไปให้หมด โอเค มาไปตัดต้นไม้กันดีกว่า เผื่อ เผื่อไว้ก่อน เราจะต้องการทรัพยากรเยอะๆ และถ้าใครสงสัยว่าน้องเอา mod Plants ปะทะ zombie มาจากที่ไหนนะ เอามาจาก แอปหนึ่งนะ เป็นเอ่อ มันเป็นไม่ใช่แอปนี่มันเป็นเว็บ เป็นเว็บที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะ เป็นเว็บอะไรของ Minecraft Bedrock นะ ทุกคนน่าจะรู้นะ ที่มันเป็นเอ่อ ดี พี หรือ บี เอฟ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันจะเป็นโลโก้สีเขียวๆแล้วมีตัวอักษรน่ะ แล้วก็โหลด mod มาจากตรงนั้น แต่อันนี้คือนะไม่ได้โหลดมาจากตรงนั้นนะ อันนี้คือนะไปเอา mod ของแพทปะทะซอมบี้มา ก็คือเป็นเจ้าของ mod น่ะ แต่เป็นเจ้าของ mod ที่เป็นแบบว่า mod ที่นะเคยทำไปเมื่อหนึ่งปีก่อนน่ะ เจ้าของ mod นั่นแหละ เป็นเพื่อนกัน อันนี้ก็เป็นของเจ้าของ mod ของเพื่อนนะ ก็จะมีประมาณสามแบบนะ ก็คือเป็นของอันหลัก และอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ซอมบี้นี่ซอมบี้ใต้น้ำ โอเค มาถึงจุดนี้แล้วทุกคนอาจจะถามว่า แจก mod ได้ไหมสอนลง mod ได้ไหม อะไรได้ไหม อันนี้ก็ ถามว่าบาง mod น่ะเราสามารถแจกได้ แต่บาง mod เนาะคือ ไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ จะแบบว่าของ mod หรืออะไรเงี้ย ถึงเราจะแบบว่าลงเครดิตเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่า แต่ถามว่านะถ้านะแจกก็แจกได้แหละ แต่ถามว่าทำไมนะไม่แจกขี้เกียจ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า mod เนี้ยคือน้องโหลดมาจากไหนอะเดี๋ยวน้องจะทิ้งเครดิตของเจ้าของ mod เอาไว้ให้นะในใต้คลิปของน็อตเอง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ ก็ไปหาดูกันได้นะนะว่าไม่ต้องดีกว่า เอาเป็นแบบว่า ถ้าใครอยากจะเล่น mod นี้นะ ก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้นะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะ เพราะกับเครดิตเจ้าของ mod นะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่า mod เนี้ยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะ ก็ยังเป็นแบบว่า beta อยู่นะ อาจจะยังมีการ์ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ที่เราดูมา ดูมาจากรูปภาพที่เขาบอกเอาไว้อะโอเค มีเรื่องพูดแค่นี้แหละ มา เราทำการเอาชีวิตรอดกันต่อดีกว่า ตอนนี้คือขุดหินรัวๆเลย ถ้ามีถ่านก็ดีนะ แต่ตอนนี้คือมืดมากเลย โอเคไป ไปจากที่นี่กันดีกว่า เพราะตอนนี้บรรยากาศเริ่ม กลางวันแล้วมั้งตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะ ไป อู้ดินเหนียว ดีเลยจะได้ไปทำแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวครับพั่วขุดดินก่อน พั่วอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ โอเคมาขุดกัน ดูดิจะได้กี่ก้อน อ่าว่ายเก็บไป เอ๊ะ มีอันหนึ่ง แต่ไหนมีอันหนึ่ง โอเค ได้ครบแล้ว อันสุดท้าย โอเค อู้ แอปเปิล แอปเปิล ไม่ใช่แอปเปิล เดี๋ยวขอเอาตัวคราฟก่อน นี่นี่นี่แอปเปิล แอปเปิล อยู่ไหนอะ อ๋อ นู่นนู่นนู่นเจอแล้ว แอปเปิล อ่า ตอนนี้เรามีอาหารกินแล้ว เคว่ายไปหา เอ่อ อีกฝั่งหนึ่ง แต่ก่อนไปอีกฝั่งหนึ่ง มีดินเดี่ยวตรงนี้ไหม อุ้ย ใครอะ ฮัลโหล หน้าคุ้นๆนะเราอะ ใครอะ ใครอะ ทุกคนดูหน้าคุ้นๆเนาะ คุ้นกันไหม อ่า โอ้โห ของอะไรเนี่ย ของอะไรเนี่ย เอ่อ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยลุง ฮะลุง ลุงขายอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ช่างเถอะ ไปหาดินเหนียวกันดีกว่า อู้ ทางนี้มีดินเหนียว แต่แต่ว่าไป หน้าคุ้นๆจริงนะ ลุงคนนั้นนะแต่จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ เออ มัน อะไรนะ เออ อืม ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ชื่อ เอิม เออ เออ ช่างเถอะ ช่างเถอะ ไม่รู้ชื่ออะไร จำไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวนะ ค่อยไปดูอีกทีนะเขาชื่ออะไรนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวน็อตจะไปหาที่อยู่ก่อน สำหรับคืนแรกนะ เพราะตอนนี้ดวงอาทิตย์เริ่มจะตกแล้ว อ่ะ กลมมาเชียว เริ่มตกแล้วนะ แต่ว่าไปตรงนี้ก็น่าจะอยู่ได้นะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไปอยู่ตรงต้นไม้ใกล้ๆดีกว่า เพราะต้นไม้นี่คือสามารถช่วยชีวิตได้ ช่วยชีวิตนะได้เลยอะสำหรับต้นไม้ ถ้ามีซอมบี้มายกเว้นมันจะปีนได้แค่นั้น แต่แต่ว่าไปวิวตรงนี้สวยดีนะ เนี่ยมีดวงอาทิตย์ตก แล้วก็มีเอ่อต้นไม้ภูเขาถ้ำ แล้วก็มีโอ้โหสัตว์เพียบเลย มีทั้งไก่ แล้วก็ไก่ แล้วก็ไก่ มีแค่ไก่เท่านั้น แกะยังไม่มีเลย คืนนี้นะจะนอนยังไงเนี่ย รถไฟนะคงต้องภาวนาให้มันมีนะ ให้มันเกิดสักตัวหนึ่ง อย่างน้อยก็ นั่นไง นั่นไง โอ้โห เหมือนรู้ใจนะ รู้ใจว่าฉันต้องการอะไอเดี๋ยวอะไรอะ อะไรเนี่ย บ้านเหรอ หมู่บ้านอะไรอะ ฮะ ทุกคนนะเจอหมู่บ้านอะไรอะ เอ๊ะ หมู่บ้านอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว ทุกคนนี่ไงซอมบี้ ซอมบี้เอ่อหมวกเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสีส้มๆช่างมันเถอะ อู้ drop อะไรด้วยอ่ะ เอ่อมันมาอีกไหมโอ้โหชัดเจน เห็นเห็นอยู่ไกลๆนะเห็นเลย อืมนั้นได้เป็น เดี๋ยวก่อนขอปรับแสงก่อน เอาแสบตาไม่ใช่อะไรหรอก โอเคมากันต่อ จะว่าไปของที่น่าได้มา หมวกเอ่อนี่ใช่หมวกใช่ไหม อ้าวไฟได้ด้วย นะไฟได้ด้วย คือสรุปมันคือเป็นหมวกอะไรเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเป็นกลวยจราจรหรือเปล่า กลวยนะกลวย ฟังชัดๆนะกลวยฟังผิดนะทุกคนบางทีนะก็อาจจะพูดไม่ชัดบางคำนะ อุ้ย โอ้ชัดเจนหนีก่อน ชัดเจน ซอมบี้ซอมบี้ถือกลวยมาอีกแล้ว ซอมบี้กลวยอ้าวซอมบี้กลวย กลวยมากๆหนีก่อนหนีก่อนแต่ทำไมตรงนี้แตงโมเต็มเลย เอ่อโกเลมช่วยด้วยโกเลม เห็นไหมน่ะซอมบี้นั่นน่ะ ซอมบี้นั่นน่ะช่วยหน่อยสิอ่ะช่วยซอมบี้หน่อยเดี๋ยวจะให้ดอกไม้โอ้ยอย่างนั้นไปติม ตายเลย ทุกคนนัดเผลอไปตีโกเลมที่จริงนะได้สลับของ โอ้โห แล้วทางไหนเนี่ย โอ้โหซอมบี้โอ้โหซอมบี้ซอมบี้เอ่อหมวกถังก็มา ทางนี้เออเดี๋ยวไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ อีกทางหนึ่งงง ส่วนซอมบี้ไปเอื้อแล้วมันมีซอมบี้ชาวบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเคจำได้แล้วจำได้แล้วอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ทางนี้ใช่ไหม อืมอ๋อนั่นนั่นนั่นน่าจะใช่นะ น่าจะใช่หรือเปล่าโอ้ creeper creeper สิ่งที่เราไม่อยากเจอที่สุด ทางไหนทางนู้นปะลองว่ายไปดูสิ น่าจะทางนี้นะจำได้ ตอนที่เราเจอลุงคนหนึ่งอ่ะที่เป็นเนี่ยนั่นน่ะลุงอ่ะแปลว่าน่าจะแถวนี้ น่าจะแถวนี้หรือเปล่า ไม่รู้แต่ข้างหน้าโว้ข้างหน้าหลบนะโอ้โห skeleton ทางไหนเนี่ยนะว่าน้องไม่ใช่ทางเนี้ยไม่คุ้นเลยอะ ทางไหนอะ เอ๊ะ เออมันไม่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ทางเนี้ย เอ๊ะตรงนั้นหรือเปล่านั่นน่ะตรงนั้นรู้สึกมันมีไฟไฟ ใช่ไหมทุกคน ใช่ไฟใช่ไหมข้างหน้า น่าจะใช่นะ ใช่ใช่ไหมอ่าใช่ ทุกคนเห็นมาไกลๆหน้าหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เราตายหรือเปล่า แต่จะว่าไปสถานที่มันไม่คุ้นนะ เออไม่รู้เหมือนกันอะเข้าหมู่บ้านก่อน เพราะตอนนี้คือซอมบี้แบบว่าเต็มไปหมดเลย ทั้งซอมบี้ธรรมดา ซอมบี้เอ่อ creeper ระเบิด ซอมบี้เอ่อกรวยจราจร หายใจแมงมุม ที่แถวนี้มันไม่คุ้นจริงนะ อ๋อโอเค ก็คือไม่ใช่หมู่บ้านที่เราตาย แต่เป็นหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ช่างเรื่องนั้นก่อน เราหาที่นอนนอนดีกว่า ทางนี้ใช่ที่นอนไหม อ้าวไม่ใช่ เป็นแค่บ้านไม้เปล่าๆ แต่นี่ล่ะ อ้า มีมี ลุกขึ้นหน่อย ลุกขึ้น ขอนอนก่อน โทษที โอเค ทุกคนตอนนี้นะมาอยู่ตรงบริเวณหมู่บ้านที่เราตายไปนะ ซึ่งเมื่อคืนอันนั้นไม่ใช่หมู่บ้านที่นะแบบว่า โดน โดนอะไรนะ ยักษ์โกเลมฟาดหน้านะไปแล้วก็ตาย คือไม่ใช่หมู่บ้านนะนะ อันนี้คือเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้ต่างหากคือเป็นหมู่บ้านที่เราตาย ซึ่งถามว่าโชคดีโชคดีมาก เจอทั้งสองหมู่บ้าน อยู่ในเอ่อสถานที่เดียวกัน แต่คนละที่ เนี่ยของนั้นหล่นเต็มเลย โกเลม อ้าวแล้วทำไมพื้นจมอ่ะ อ้าวอ้าวไอเดี๋ยวทำไมพื้นจม นี่ถามหน่อยตัวเกม จะหนึ่งจุดยี่สิบแล้วนะ ยังไม่แก้บั๊กไอเรื่องนี้อีกเหรอ คือเหยียบไปแล้วก็ยืนประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบตัวจมลงไปเนี่ย โอเค ตอนนี้นะได้ของคืนกลับมา น่าจะครบนะ มั้งน่าจะครบ แต่ตอนนี้คือนักขอสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้ดีกว่าว่ามีอะไร มีหีบด้วย อู้กางเกง อ่ะใส่กางเกงแล้ว ใส่กางเกง อุ้ย <laughs> ทุกคนกางเกง ต่อไปนี้ทุกคนไม่ต้องเรียกว่าน็อตอีกแล้วนะ ให้เรียกว่าน็อตชาวไร่ โอ้โห แต่งตัวเหมือนชาวไร่มาก เอาว่าไงเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านชาวไร่ แล้วก็ชาวไร่เหมือนกัน อ้าว เพื่อนบ้านโผล่มาจากไหนเนี่ย อันนี้ครับอะไรไม่รู้ ช่างมันก่อน โอ้โห ข้างหน้าโจทย์เก่า พูดเลยว่าน็อตไปที่ไหนเขาจะตามไปที่นั่น เอาจริงๆนะณปัจจุบันนี้คือน็อตหลอน creeper มาก ไปที่ไหนมันชอบโผล่มาต่อหน้าต่อตา เวลาน็อตสร้างบ้านระเบิดดังตุ้ม ไม่ทันรู้ตัวก็มี แต่จะว่าไปแตงโมนี่แถวนี้ดกจังเลยเนาะ ชาวไร่ เออไม่ใช่ชาวบ้าน แถวนี้ดกจังเลยอ่ะ ขอสักหน่อยแล้วกันไม่ว่าอะไรนะ โอ้ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก เอาไปได้ อ้อขอบคุณมากเลย ไอเดี๋ยวก่อนชาวไร่อยู่หลังบ้าน แล้วเมื่อกี้นะคุยกับใครหน้าบ้าน ไหนไปดูบริเวณโซนตรงนี้สิ ว่าบ้านไหนจะมีของอะไรให้นักขโมย เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ จะขอยืมได้ไหม เราไม่ได้มาขโมยนะ ชาวบ้าน ไม่ได้ขโมยขอยืมเดี๋ยวเอามาคืน พูดเลยว่าหมู่บ้านนี้ถ้านะเจอนี่ของของใครของของมัน แต่อันนี้ของของฉันของของฉัน <laughs> ปวดละชั่วร้ายมาก โอเค บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรมีแต่เตียง ซึ่งแล้วก็ไม่ต้องขโมยเตียงเขาไปอ้าว มันมีหีบนี่นา แต่หีบก็ไม่ค่อยมีอะไร ไหนดูบ้านหลังนี้สิ บ้านหลังนี้ เอ่อ มัน มันคืออะไรนะ ที่ถอดเวลปะ ถอดเวล เอ่อ อุปกรณ์อะ ที่แบบว่าใส่ enchant อะไรเงี้ย อ้าวลุง ลุง เอ่อ หม้อกระทะ เอ้ย น้ำมีเหรียญนี่นะ เป็นเหรียญ เอ่อ เหรียญอะไรอะ เหรียญหน้าตาคล้ายๆลุงมากเลยนะลุง อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้คือของพ่อค้าเอง จะซื้ออะไรล่ะ เจ้าอ่ะ อ๋อ ผมจะซื้ออะไรก็ไม่รู้นะของลุง ก็ขอบคุณมากแล้วกัน อ๋อไม่เป็นไรก็ขอบคุณแล้วกันที่มาช่วยบริการของลุงอ่ะ เออไม่เป็นไรลุง ผมไม่ซื้อละ ลุงขายอะไรก็ไม่รู้นะ มีวิธีสามารถคราฟการ์ดเองได้ไหม ไม่ต้องซื้อจากลุงคนนั้นนะ ทุกคนทุกคน ทุกคนอย่าบอกใครเอานะขโมยเอ่อข้าวไปตรงนี้นะ ที่เขามัดรวมกันไว้เนี่ย ขอไปสักหน่อยนะ โอเค ไม่เป็นอะไรนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเลย ไม่มีพิรุธเลยนะ แต่แต่ว่าไปบริเวณแถวนี้น่าอยู่มากเลย เอาจริงก็น่าอยู่นะเนี่ยตรงแถวๆเนี้ย แต่นะว่านะไปอยู่ที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านดีกว่า เพราะหมู่บ้านนี้ก็ อืมทำเลมันน่าอยู่นะ แต่แบบไม่อยู่ดีกว่า แต่ก่อนไป นัดว่าอย่างเราจะไปหาถ่านดีกว่า ไม่งั้นคือตอนกลางคืนนี่คือมืดมากเลย เดี๋ยวจะเดินไปไหนตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมองไม่เห็น แต่ตอนนี้คือน้ำมีท็อตสามอัน โอ้ นี่ไง นี่ไง ถ่าน เจอถ่านแล้วหนึ่งก้อน อ้าวสองสามก้อนนี่นะ มาขุดไปเลย ขุดไปเลย ขุดเยอะๆ ขออีก ขอเยอะๆ ถ่านนี้ก็แบบจำเป็นมากนะ เอาไว้แบบเผาโรงเผาแร่ ทำอาหาร แต่ทุกคนจะว่าไปนะอยู่ในโลกแพ้พะทะซอมบี้เนี่ย ทุกคนว่านะกินเจไหม อ่ะ กินแต่พืชเอาไหม กินเจ กินอะไรเงี้ย แบบกินแครอท กินมันต้ม มันเผาอะไรเงี้ย กินผักอย่างเดียวไหม แต่ถ้ากินผักอย่างเดียวก็ดูน่าเบื่อนะ ไหนๆก็แบบว่ามีไก่ มีหมูก็กินเถอะ กินเถอะ น่าจะทำอาหารได้หลายอย่าง อู้ แล้วก็เจอ เอ่อ แร่อะไรนะ อืม อืม คอป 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 อะไรนะ copper ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเคนะ ก็ขุด copper ไปดีกว่า เผื่ออาจจะมีประโยชน์มั้งนะ เพราะส่วนใหญ่คือนะเคยขุด copper ไปแล้วก็ไม่ได้เอามาทำอะไรเลย คือไม่ได้เอามาทำอะไร copper อะไม่รู้จะเอามาทำอะไร แต่จะว่าไปแถวนี้มี โอ้เขียวๆเห็นไหม เอ๊ะ มีหีบด้วยแถวนั้น ว่าไง creeper เอาแล้วระเบิดตัวทำไมอะเอาหีบพังเลยอะ ของหายไหมเนี่ย ไอ้เดี๋ยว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 ก่อน น็อตว่ามันไม่ใช่หีบธรรมดา ทุกคน น็อตเจอ เอ่อ อุ้ย โอ้โห เห็นโมเดลซอมบี้นี่คล้ายคลึงกันมากนะ ทุกคนนะเจอเหมืองรถไฟและเจอเพชรด้วย ซึ่งคำถามคือ มาได้เพชรแล้วเอาไปทำอะไร ไหนๆก็แบบว่านะอยู่ในโลกแพทพัทซอมบี้อ่ะ เราจะเอาเพชรไปทำอะไรอ่ะ เพชรเหมือนแบบไร้ค่ามากเลยนะ ยกเว้นเอ่อเพชรสีฟ้านะ สีฟ้าเข้ม แต่ตอนนี้คือของนะเต็มตัวไปหมดเลย ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ดีกว่า โอเค เอารางรถไฟ วางไปแล้วกัน ไหนๆก็แบบว่าไม่ได้ใช้ อู้เหล็ก ทุกคนนะเจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กแล้ว ไอเดี๋ยวตรงนี้มีทางไปด้วย อ่าทางแต่อ๋อ โอ้ทางทาง ทางใหญ่มากขอไม่ลงแล้วกัน เจอแค่เหล็กตรงนี้ก็พอใจละ มีประกายวิบวับด้วยนะ แต่ว่าไปนี่เหล็กเพียบเลยนะ เจอครั้งเดียวได้เพียบเลย โอเค ได้เหล็กแล้วไปที่อื่นดีกว่า ว่าแถวเหมือง เอ่อ เหมืองอะไรนะ เหมืองรถไฟร้างจะมีอะไรไหม ข้างล่างมันมันน่าจะมีเหมือนกันข้างล่าง แต่ฝั่งโน้นมีหรือเปล่า อืม ทางตัน ใช่ไหม โอเค ทางตัน เอ๊ะ แต่มันมีทางเชื่อม งั้นไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือเราไม่ได้ไปนะ เพราะอีกทางหนึ่งที่เราไปอ่ะ มันเป็นทางลงอ่ะ มันไม่ได้เชื่อมต่อกัน ทางนี้ก็ทางตัน ทางนี้ล่ะ ตันเหมือนกัน แล้วก็ไปทางอื่น ทางนี้รู้สึกจะลงไปได้นะ แต่ลองลงไปดูสิ ตันเหมือนกัน โอเค กลับไปที่เดิมดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปลองไปดูทางใหม่ๆนะว่ามีอะไรไหม โอเค ได้เวลาขึ้นข้างบนแล้ว เพราะตอนนี้นะว่าน่าจะมืดแล้วนะ ตอนนี้คือนะสำรวจใน ในอะไรนะ ในเหมืองรางรถไฟเก่า ตอนนี้นะก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้คือเต็มตัวไปหมดเลย ยกเว้นแบบว่าโยนอะไรออกไปสักเล็กน้อยเท่านั้น แต่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นนะว่าเราได้เหล็กมาประมาณสามสิบกว่าก้อน อ้าวโอเคเจอโกเลมด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านที่สองเลยแล้วกันนะ หรือว่าจะนอนที่นี่ดี มีแมวด้วย เออ นอนเลยดีกว่า หาเตียงสักเตียงหนึ่งแถวนี้แล้วก็ค่อยไปหาตอนเช้า เพราะตอนคืนนี้ค่อนข้างอันตราย อ่า มีเตาเผาตรงนี้ด้วย แต่นั้นว่าอีกหมู่บ้านหนึ่งก็น่าจะมีเตาเผาอย่างนี้นะ เตาเผาแร่ต่างๆ น่าจะมี เพราะหมู่บ้านหมู่บ้านเหมือนกัน อันนี้ไม่มีอะไร แล้วบ้านไหนมีเตียงเนี่ย บ้านนี้มีไหม ไม่มี โอเค เดี๋ยวกลับไปบ้านตรงนู้นนะ อู้ มี creeper ด้วย โอเค ก็ นี่นี่นี่บ้านบ้านหลังนี้ ขอนอนตรงนี้หน่อยนะ ลุกก่อน อุ้ย ขอโทษ ขอโทษที่ฟาดนะ โอเค เช้าแล้ว แล้วก็กินอาหารตอนเช้า อ่า อิ่ม ไป ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ออกเช้าๆจะได้สดชื่น มาตั้งแต่เช้าเลยนะ creeper ไอเดี๋ยวเราฟอร์มซอมบี้กัดชาวบ้าน ซอมบี้กัดชาวบ้าน โอ้ยิ้มแฉ่งเชียวโอ้ อันนี้อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ยิ้ม ไปแล้วมาอยู่หมู่บ้านนี้แล้ว ส่วนทางไปที่หมู่บ้านที่นับไปเจอเมื่อสองคืนที่แล้ว นับว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่กับหมู่บ้านที่นับเจอตอนแรกนะ อืม แถวนี้มีถ้ำอีกแล้ว แล้วก็มีลามาด้วย ใช่ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่า นั่นนั่นนั่นนับเจอแล้ว ทุกคนเห็นป่ะ นู่นนู่นไกลๆอ่ะ ส้มๆ นี่มาถึงหมู่บ้านแล้ว อันนี้ขอเรียกว่าหมู่บ้านที่สองแล้วกัน อันที่เราจากมานั่นก็เป็นหมู่บ้านแรก อันนี้หมู่บ้านที่สอง โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจหมู่บ้านแถวนี้กันว่าหมู่บ้านแห่งเนี้ย จะเหมือนกับหมู่บ้านแรกหรือเปล่า แต่เราจำได้ว่า นี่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  ตรงนี้ อ้าว อ๋อ ตรงนี้ทำไมมีรูเนี่ย มาอย่าอุดให้ จะได้ไม่ตก โอเค ตรงไหนนะที่น็อตเคยมาอยู่ อ๋อ นี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ หมู่บ้านนี้ อีนะเคยเปิดไว้ แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยเป็นที่ตั้งเลยแล้วกัน เป็นเอ่อบ้านที่นอนไปก่อนชั่วคราว เดี๋ยวค่อยสร้างบ้าน เพราะตอนนี้คือจากที่เห็นเมื่อคืนก็เห็นได้ชัดว่าซอมบี้นี่ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ออกนะ เพื่อขยายบ้านตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้น เพราะแค่นี้คือวางของไม่พอเพราะแคบมาก แคบสุดๆ จะให้แบบว่าขยายใหญ่สัก เล็กน้อยแล้วกัน เพื่อให้แบบว่าสามารถวางเตียงได้แล้วก็วางของได้ อืม ประมาณนี้ น่าจะพอนะ โอเค ประมาณนี้แหละ อ่า แล้วก็ วางบล็อกกัน ไม่ใช่แล้วกันตก อ่า แล้วก็ต่อขึ้น เอาไม่ได้เตี้ย เดี๋ยวครับ pickaxe ก่อน เขาไม่มี pickaxe ไม่ใช่หรอ pickaxe หินอยู่ไหนนะ เอ่อ อ้อ เจอแล้ว โอเค ได้ pickaxe หินมาแล้ว โอเค แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอเค แล้วก็อุดรู ประมาณเท่านี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างมองซ้ายมองขวาได้ แล้วก็วางของได้ แล้วก็วางเตียงได้ โอเค แต่ข้างล่างมีเป็นถังไม้นี่นะ ใช่ไหม อันนี้ไง ถังไม้ขอนะ ไม่มีอะไรเลยขอแล้วกัน โอเค เราได้ถังไม้มาแล้วเพื่อใส่ของ เราจะวางไว้ ตรง อ้าว เดี๋ยวเราหยิบถ่านมาทำไม เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่นี่ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งจะได้เป็นเตียง โอเค ในระหว่างเนี้ย นัดว่าอย่างนั้นจะสำรวจหมู่บ้านดีกว่านะ ว่าหมู่บ้านที่นี่สถานที่เป็นยังไง ก็ทำเลที่ค่อนข้างดีนะ เออ จะว่าไปเราได้การ์ดมาจากลุงหม้อไหกระทะนี่นะ เราได้มา ไหนลองปลูกสิ อ่า ก็ โมเดลก็ ดูดีอยู่นะ โมเดลอะ ใช้ได้ใช้ได้ อืม ในระหว่างรอ เราว่าเห็นเราจะไป เผาแร่ดีกว่า อ่า นี่ไง เตาเผาแร่ มาเผาไปเลย เอาถ่านออกมาสักเล็กน้อยแล้วกัน อืม โอเค สิบเอ็ด แค่นี้พอ ที่เหลือก็ให้เตาเผาจัดการ ในระหว่างนี้เราไปดู อ่า นี่ไง นี่ไง โมเดลใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าไปก็น่ารักอะ ดูเป็นแบบว่าตัวตุน โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับ Minecraft Plants ปะทะ Zombie นะ ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะ ที่เราหยิบมาเล่น ก็โมเดลนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ โมเดลแบบพืชแล้วก็ชุดที่เราใส่เนี่ย โอ้โห ชุดนี่คือแบบ ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดอะเหมือนมาแบบว่าทำสวน ฝ่ายชุดนี้นะก็เลยเป็นเอ่อน็อตชาวไร่ไปซะแล้ว งั้นนะขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง KandNot TV ด้วยนะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย